สวัสดีครับวันนี้จะมาพาชมนะครับเป็น4ประตูยกสูงนะครับตัวใหม่ 2022 1.9 Z สีใหม่ก็คือเทาแลมโบใหม่นะครับสีทางเลือกใหม่ของลูกค้านะครับก็ตัวใหม่เนี่ยเราจะมีก็คือเด่นๆก็คือมีกระจังหน้าใหม่นะครับเป็น double dimension นะครับก็เทาสลับโครเมียมนะครับนี่ครับ two-tone นะครับแล้วก็กรอบของตัวกระจังหน้านะครับก็จะเป็นลาย Kappa นะครับก็คือมีให้มาจากโรงงานแบบนี้เลยครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับก็จะเป็นนะครับกรอบนะครับตัวนี้จะเป็นสีเทานะครับนี่ครับกรอบของไฟตัดหมอกนะครับรุ่น Z ก็จะเป็น LED ให้พร้อมจากโรงงานเลยนะครับ การดีไซน์ตัวรถก็คือเป็นแบบลู่ลมนะครับสำหรับตัวนี้ครับก็ถือว่าช่วงนี้ลูกค้าถือว่ารับความนิยมอย่างสูงนะครับตัวนี้ครับเกรด Z นะครับ ตัวนี้ก็จะมีครับเสาอากาศอยู่ด้านบนนะครับกระจกหน้าก็จะเป็นบานใหญ่กว้างแล้วก็เห็นสบายนะครับ แล้วก็ตัว ปัดน้ำฝนแบบ built-in นะครับฉีดที่ก้านเลยนะครับตัวนี้มีให้พร้อมนะครับ แล้วก็ตัวสัญลักษณ์ Hi-Lander โป่งล้อตัวนี้จะกว้างกว่ารุ่นมาตรฐานธรรมดานะครับแล้วก็ตัวล้อนะครับเป็นล้อขอบ18นะครับนี่ครับเป็นลายใหม่ตัวนี้นะครับพร้อมยาง Bridgestone นะครับ265 60 R18 นะครับ ช่วงล่างหน้าเป็น double wishbone นะครับแล้วก็จะมีดิสเบรกหน้าจานใหญ่นะครับเบรกได้นุ่มแน่นแล้วก็หนึบนะครับตัวนี้ครับ ด้านข้างดีไซน์ก็คือแบบลู่ลมนะครับลูกค้าจะได้เป็นบันไดข้างด้วยนะครับก็คือเป็นสีบลอนด์นะครับที่อยากจะเป็นสีดำนะครับ มือจับ โครเมียมนะครับตัวนี้มีให้พร้อมนะครับไฟด้านข้างเป็น LED ให้นะครับไฟเลี้ยวนะครับนี่ครับมีให้พร้อม แล้วก็พาชมภายในนะครับภายในก็ถือว่า เป็นรุ่น ภายในก็ใกล้เคียงกับตัวท็อปนะครับเป็นแผงข้างหนังนะครับตะเข็บสีบลอนด์แล้วก็มีเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้าลำโพงพร้อมนะครับ ภายในก็จะเป็นคอนโซลนะครับก็ดูหรูหรานะครับแล้วก็มีจอสัมผัส7นิ้วนะครับพร้อมกล้องหลังแบบ built-in แอร์พร้อมนะครับตัวนี้ครับแล้วก็มีช่องชาร์จแบตเตอรี่ให้พร้อมนะครับ นี่ครับเกียร์ธรรมดา 6 speed นะครับคอนโซลกลางก็หรูหรานะครับดำ glossy black นะครับ นี่ครับเบรกมือพร้อมนะครับตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็มาดูที่ตัวเบาะนะครับ ตัวนี้ลูกค้าจะได้เป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะ Coolmax นะครับ ตัวนี้ครับมีให้พร้อมนะครับนี่ครับเบาะ Coolmax นะครับ สีดำแล้วก็เดินตะเข็บ สีบลอนด์นะครับ ก็ดูหรูหราแล้วก็เข้ากับคอนโซลรถ คอนโซลหน้าคอนโซลกลางพร้อมเลยนะครับ นี่ครับถือว่าเพียบพร้อมนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็จะพาชมนะครับ เบาะตอน2นะครับ ซึ่งลูกค้าจะนั่งสบายกว่ารุ่น cab นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมลองไปนั่งนิดนึงก็ได้ครับ ภายในก็ถือว่ากว้างนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับนั่งสบายนะครับนี่ครับ มีมือจับ แล้วก็มีลำโพง tweeter ให้นะครับ ไฟส่องสว่างในรถนะครับนี่ครับมีให้พร้อมนะครับ แล้วก็ที่คอนโซลกลางครับ มีช่องเสียบ USB ชาร์จแบตได้นะครับ มีแอร์ด้วยนะครับ พร้อมเลย 2 ช่องปรับสูงต่ำได้ด้วยนะครับ ตัวนี้แล้วแต่เราจะเลื่อนนะครับ นี่ครับ เบาะตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะ Coolmax นะครับนี่ครับ มีปุ่ม ISOFIX สำหรับล็อกเบาะเด็กนะครับ มีให้พร้อมเลยนะครับ มีมือจับสำหรับเวลาขึ้นลงนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็มาชมนะครับ ด้านท้ายของตัวรถนะครับ ก็จะมีไล่ฝ้าหลังนะครับนี่ครับ แล้วก็มีไฟเบรกนะครับให้พร้อมเลยนะครับ ฝาถังน้ำมันนะครับ คุณลูกค้าสามารถเติมน้ำมันดีเซล B20 B10 B7 และดีเซลพรีเมียมได้ด้วยนะครับล้อ 18 ใหม่นะครับ ลายใหม่ครับ พร้อมยาง Bridgestone นะครับ ถือเป็นรถยกสูงตัวหนึ่งที่ได้รับความนิยมนะครับ ในตอนนี้โดยเฉพาะสีเทาแลมโบใหม่นะครับ กรอบไฟสีเทาเข้มใหม่นะครับ ตัวนี้ครับ ไฟท้ายเป็น LED แบบ Duo Sonic ก็คือ 2 ดวงนะครับ สว่างแล้วก็สวยงามมากนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็ที่ฝาท้ายนะครับ ก็จะมีมือจับโครเมียม พร้อมกล้องหลังแบบ built-in นะครับ ตัวนี้ครับ พร้อมเลยนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ Isuzu D-Max นะครับนี่ครับ กันชนท้ายก็เป็น two-tone นะครับ แบบ built-in นะครับนี่ครับ สีเทาแล้วก็ที่เหยียบจะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ที่สัญลักษณ์เกรด Z นะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็ไฟท้ายนะครับ เป็นแบบ Duo Sonic LED นะครับ กรอบสีเทาใหม่นะครับนี่ครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็จะพาชม ด้านคนขับนะครับ ภายในนะครับ ก็จะเป็นแผงข้างนะครับ เป็นหนังตะเข็บสีบลอนด์นะครับ ที่พักแขนนะครับเป็นดำ glossy black central lock กระจกไฟฟ้ามีปุ่มพับไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ภายในก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ multifunction cruise control พร้อมนะครับ เนี่ยครับ ก็ถือว่าเพียบพร้อมนะครับตัวนี้ครับ เบาะก็เบาะ Coolmax นะครับ แล้วก็เบาะตัวนี้มีปุ่มปรับ สูงต่ำได้ด้วยนะครับนี่ครับ นี่ครับ นะครับมีระบบการลื่นไถลนะครับ พร้อมเลยนะครับ ปุ่มปรับไฟหน้านะครับ พร้อมเลยนะครับตัวนี้ครับ ครับสำหรับสีนี้เป็นสีใหม่นะครับ เทานะครับ สวยงามมากนะครับ พาชมกระจังหน้าสวยๆใหม่ครับ Double Dimension นะครับ นี่ครับ สำหรับท่านที่สนใจเป็นเจ้าของง่ายๆนะครับ ดาวน์เริ่มต้นเป็นแค่ 5% นะครับ หรือติดต่อ Facebook สมนึก ISUZU ออนไลน์ YouTube สมนึกอีซูซุออนไลน์เบอร์มือถือและ ID Line นะครับ 0814986781 ครับ ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับ